ครอบครัวพาณิชย์พิสารร่วมพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระครูสมุทรวชิรธรรม เจ้าอาวาสวัดมหาวงศ์หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ 18:30 น.วันที่ 30 มิถุนายน 2568 ที่วัดมหาวงศ์ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวพาณิชย์พิสารนำโดยนายอัครนันท์และนางธัญธร พาณิชย์พิสาร ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์ กรรมการวัด ประชาชน และเจ้าหน้าที่อาสาชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวัง ร่วมพิธีสมโภชสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร พระครูสมุทรวชิรธรรม เจ้าอาวาสวัดมหาวงศ์หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ โดยในพิธีได้มีคณะศิษยานุศิษย์ประชาชน ผู้นำชุมชน ร่วมกันจัดให้มีพิธีขบวนแห่เฉลิมฉลอง โดยการนั่งรถแห่ไปรอบพระอุโบสถ 3 รอบ ก่อนที่ขบวนจะเคลื่อนแห่เข้าไปยังศาลาการเปรียญกลางหลังใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเข้าสู่พิธีสงฆ์ในการสักการะขอถวายมุทิตาจิต พระครูสุนทรธรรมวงศ์อดีตเจ้าคณะตำบลปากน้ำและอดีตเจ้าอาวาสวัดมหาวงศ์ตามขั้นตอนต่อไป